สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ส่งนะครับ ส่งความประทับใจนะครับ ส่งข้อความเนาะมาได้จนถึงตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลย จนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนก่อนเที่ยงคืนนะ ยี่สิบสาม ห้าสิบเก้า แล้วเราจะประกาศรายชื่อ สามสิบ ท่านผู้โชคดีที่จะได้รับโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของน้องในวันที่ สิบเก้า เวลา ห้าโมงเย็นนะครับผม
อืม
นะ
รอจังหวะ
ฉันชอบรถ
<laughs> รอจังหวะ
แป้งแต่ละสีต่างกันยังไงครับอ่ะผายมืออีกแล้ว
นี่เลยครับผมจะเริ่มจากสี basic แบบเบเบก่อนสีคริสตัลอยู่นี่
เอ
อันนี้ก็จะเป็นสีขาวๆสีขาวล้วนเลยครับคือทั้งสาม
อ
อ่ะจะมีสีคริสตัลมีสี Solstice อันนี้นะครับก็จะออกชมพูชมพูหน่อยแล้วก็จะมีสีอันนี้เป็น Moon Wave จะเป็นแบบหลากสีสันเหมือนยูนิคอร์นหน่อยอ่ะเริ่มจากอันแรกเลยสีขาวสีคริสตัลอันนี้ก็จะ
มูนเวฟ
basic เลยครับสำหรับคนที่แบบอยากจะเบลอรูขุมขนทำให้ผิวแบบผิวสวยเล่นแสงแบบปกติแบบที่อาจจะไม่ได้อยากให้กระจ่างใสขึ้นก็จะเป็นสีนี้ basic ใช้ทุกคนเลยครับสีขาว แต่ถ้าเป็นสี Solstice ที่มีสีที่ตัวตลับเขาจะมีสีชมพูชมพูขึ้นมาหน่อยตัวนี้จะทำเวลาที่เราใช้เขาจะ up ให้มีความแบบกระจ่างใสขึ้นมาหน่อยใช่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะมากใช่อันนี้ก็จะกระจ่างใสขึ้นมาหน่อยครับซึ่งดีนะตลับก็สวยด้วย
เออ
ส่วนอีกหนึ่งสีนะครับสี Moon Wave อันนี้เขาจะมีส่วนผสมสีฟ้าขึ้นมาอันนี้ก็จะยิ่งสว่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่
Solstice แต่ Moon Wave ปกติอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่า สวยเหมือนกันคือแค่ตลับก็กินขาดแล้ว
นี่เขาอินกับอันนี้มากนะ
เฮ้ย
อยากให้ทีมงานแบบว่าแบบแพนกล้องมาคือตอนนี้นะทีนั่งแบบสบายมากเลยอะ
อยากรวยสักสิบอันนะ <laughs>
เป็นการไลฟ์ที่สบายมากเพราะว่าน้องทำงานแทนได้หมดแล้ว
ผมชอบอ่ะ
เดี๋ยวไลฟ์หน้านั่งคนเดียวแล้วนะ โอเคไหมเออ
ผมเหรอโอเคครับแต่ผม
พูดแล้วนะ พูด กดเองก็คือทั้งไลฟ์อะ
อยู่อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยกด แล้วก็มีคำถามมาบอกว่าอ้าวอันเนี้ยมีสามสีแล้วเนาะแล้วเขาบอกสีพึกอะสียังไง
สีพึกอาจจะไม่มีเนี่ยนะสี
พระอาและสีพึกไปอยู่ตรงไหนอะไม่อยู่ตรงนี้
สีพึกอันนี้เอ่ออาจจะอยู่ต่างประเทศครับ
อ๋
สี
อ นี่เห็นไหมเขาบอกว่าแบบขายเก่งมากเหมาพ่อค้าเลยได้ไหมคะเขาบอก เขาบอกเหมาพ่อค้าออกแบบมาให้เติมระหว่างวันเนาะเพราะเขาจะไม่เพิ่ม coverage ใดๆไม่เพิ่มการปกปิดไม่เพิ่มความหนาความอะไรบนผิวเลยที่ช่วยได้มากๆคือเคลียร์ผิวครับให้กลับมาเบลอสวยผิวดูเนียนแล้วก็ซับความมันให้เมคอัพของเราเนี่ยมันติดทนขึ้นเนาะเหมาะกับการ
อืม
เติมมากๆแนะนำก่อนเอากระดาษซับมันหรือกระดาษทิชชู่เอาความมันเดิมออกก่อนแล้วก็ใช้แปรงวนแป้งหรือคอนซีลเลอร์อะไรใดๆที่มันตกร่องให้เรียบร้อยก่อนแล้วลงแป้งเข้าไปได้เลยส่วนไหนที่มีรูขุมขนและเราอยากทำให้รูขุมขนเราเบลอขึ้นที่แนะนำให้เอาแปรงเล็กๆแล้วก็วนเข้าไปในรูขุมขนเป็นวนเบาๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครมีปัญหารูขุมขนแนะนำสีออโรรา สีออโรราจะแก้ปัญหาอันเนี้ยจากการพิสูจน์กับลูกค้าหน้าร้านพอลงแบบบนหน้ากระจกลูกค้าทักทุกคนเลยว่าดูเนียนจังดูเนียนจังดูเนียนจังอย่างเงี้ย
อุ้ย พี่หยิบมาให้เลยสีออโรราเหรอ
นะครับ ใช่ สีออโรราคือไม่รู้จะทำยังไงให้เห็นอะเพราะว่าน้องอะมีความพาสเทลทุกอันเวลาเข้ากล้องเข้าแสงแล้วอะมันก็เลยจะมีความแบบสีมันจะดูเป็นขาวๆเหมือนกันหมดเนาะเพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าถ้าเลือกสีแล้วมันจะมีปัญหาไหมในเวลาที่เราไปใช้ไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะสีน้องคือพาสเทลทั้งหมดแล้วก็ pigment ไม่ได้ให้สีจัดขนาดนั้นน้องสามารถปรับตัวน้อง
ฮะ อืม
pigment ฉลาดมากเขาสามารถปรับตัวเขาเองเข้าได้กับทุกสีผิวเพราะเขาถูกออกแบบมาแบบพริซึมครับให้มันปรับได้กับทุกแสงไม่ต้องกลัววอกไม่ต้องกลัวรอยบนผิวแม้กระทั่งผิวสีสามารถใช้ได้หมดนะครับ
อืม อืม ครับ
เอาอย่างนี้เลือกตามชอบ
แป้งสีขาวตะกร้าหนึ่งใช่ไหมคะ
แป้งสีขาวตะกร้าหนึ่งใช่ไหมทีมงานใช่ครับตอนนี้ที่ปักอยู่เลย
ใช่ครับ นี่เลยตะกร้าหนึ่ง
ตอนนี้ที่ปักอยู่เลยนะครับฮะเหลือเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งพัน
ไม่
อุ้ย
เหลือหนึ่งร้อยสาม
เก้าร้อยกว่าบาท
อ๋อ
เหลือเก้าร้อยกว่าบาท อันนี้คือจริงปะ
จริง
ไม่จ้อจี้เนาะ
หรอลดเยอะขนาดนี้เลยหรอครับ
เธอ กดเถอะ
คือลดครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ยเกือบครึ่งอ่ะ
จากหนึ่งพันแปดร้อย บาท กดเลยแล้วก็จ่ายในไลฟ์นี้เท่านั้นบอกเลยว่าจ่ายในไลฟ์นี้นะซื้อให้ครบ สามพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปเนาะมีแป้งนางฟ้าหรือรองพื้นแล้วแล้วก็ซื้อใดๆให้ครบ สามพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปจะได้ของขวัญเพิ่มเติม สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเนาะจะได้ไปเลยส่วนเป็นอะไรนั้น ที่ว่าทุกคนฟังมาหลายรอบแล้ว
แต่ว่าลงทะเบียนยัง